กับช่องน้องกี๊สะฝั่งลาวคือเก่าทุกคนในมือนี้กะมีเอจีหลายคนอยู่ทางม,ามือในสิมือบ้านสิมือบ้านมือนี้กามาทุกคนมาอยู่ <c oughs> บ้าน, <c oughs> านมามาอยู่ <c oughs> จนเกี่ยวเขาเลยทุกคนไอจังเมือ่อกะ <c oughs> มามือนี้กาพากัน <c oughs> มากิน,นเป็ดทุกคนในมากัน <c oughs> หลายคนซาซาหน้าแหละกับเสาห้าห้า สบายดีอยู่บ้านคือเก้าไม่ได้ท้องไม่ได้ไปใช่ป่ะตีมาคอยควดดีใจเลยเขาดันไฟก็อยกัน้นไฟก

เสาวตีเพิ่นขางมอตมน,น้ำโลเป็นนะทุกคนคือเงี้ยเงี้ยว่ะเปล่าเนี่ยย่าหน,น้าข้างรถมันเป็นน้ำพื้นน้ำพื้นหรอเออเอาเลย ออ้้หวขขาา๋บรรยากาศดีให้ทุกคนเลยเบิกไหมนี่มาเคียงบรรยากาศดีดีอยู่นี่นะอันนี้ข้างแรกเคีโกิมามากินเล็ดแป้งเฟตเป็นข้างแรกมาจะเถกิดละหายอยู่นี่ข้างแรกกันบ่คือข้างแรกคือกันอ๋อบรรยากาศดีดีทุกคนเลยเด็ สกีมาแล้วกะไซโลดไซงานโลดที่อันตอนนั้นคือว่ามีซีว่าสีเล้งเดินแปลงเล้งยังยังทงระเด้อร์ทงระเด้อเออเพราะว่าสกีมักแห่งได้ดิเลี้ยวหน้าได้เลี้ยงแต่หึงได้จากเดือนแล้วได้สองเดือนแล้วเนาะแวได้สองเดือนละมีผัวป้าเลย ก็ตัลกสบายอยู่บอะไม่ได้มีคนโบบ๊ะหานแม่ลกทิ้ดเอ้ยแม่กุ้ไม้กย้่แลมีน้ำที่สองแม่กุ้ไม้โลกปลาสงมลกคนลกเร้จะคิดอล้รได้คะสี่แนเอาไปจีต่อคนหน่อยมันได้ไรมีแนก็จะิดาดติดดอะไรอย่าี้นแบ เฮาาซีเอดเพาะว่าเฮาสซีเอดเลือดแดงเรยลนาะยินะเกงตับเลยจงว้แต่กระดูกมันตรงเพื่อแบบอันนี้ได้สิเ็อะไรเพ่อันนี้นะอันเลือกลาบแบตัวนี้นะเขาอเลือดแงกระดูกมันตมาอยม่เ่ใไม่นอข้ากูกมัน่าต้มเอาเนาะตัวน้อยๆตมีอี่มนะคะมีแต่อะไรก็ มีแต่อ oh no no. mm ัน hmm. นั้นทั้งหมดได้เลยนะโคตเร็วทำเดียวมดเร็วก็เลยอันก็เลยนานทำเดียวหน้วเลงนะสวจืดอยู่เด้อสกีว้าวไม่จะน้อยอยู่บ่อยน้อยตาควันนี่เผาไฟแน่น้อยนึง โอ้ยเออเอ่อโบมันหัวโบมันยุบเหี้ยฟ้าดั่งเนี่ยฮะเอ้ยยังอยู่เคาะเลยนะเคาะเลยเคาะลุ้มโบอาตุกตุกคนเอ้ยเห็นพ่อข้าวกะฝ่าพ้นเริ่มมาแลยได้เนี่บรรยากาศกปุ๊บอากาศคักแห้งเริ่มหิวข้าวเลิมไปกินข้าวได้จะเศร้าปุ๊บมอพหัแล้วก็พากะกีมาครับ 呼。嗯。换马达。哦。哎的壶。满嘞，拿那个。了。 พามาเออพามาเปิดจรวดนะจิเออเดี๋วเปิดจรวดไปขึ้งวินขึ้งวิ่งหมขึ้งวิงกนอารมณ์่วนนี้วันนี้ใ่ะอ๋อบรรยากาศนากบรรยากาศดีฮะ มันมนม,มัันนเจ็บอันนี้แม่ I don't need i'm away. ตบตกลงตีเง <ừ. S 1> ี้ยเนาะยังกูวิดอันไหนน่อยไหนอยู่เนาะ สอง thìp lòng nhiêu thìp lòng nhiêu sa nó sẽ rồi, จะได้มาปรุงก่อนทุกคนเลยปรุงเอาไปปิ่งอันนี้ครับเ็นหัวทาบีเอาอะไรเนี้ยหัวทาบีเขาก็เขามันมีสูตรของเขาเอง <laughs> ประจำประจำาตัวเขา

อยู่ก้าวกำลังผวดวกๆๆก,ก,กอยูอนนอยออ่อันนี้ข้องซีซยใส่เลือแป้งแต่ลเองอันซอยแล้วก็พี่ัวมาทางนี้กับิมาตาม,มันโอชินไคเอาไปอืออัพเซกับอันตัวนี้ ไตมันเื่อนี่กระเซืร์ได้เห็นแไหมน้ามันจรอมันจก้ตไปไม่แหงแสบเนาะนั่นเลยไมืนจุดมเด็ดะมนันเด็ดนี่น้ำมันจัน้งร้อมีพนี่เาไปซื้อนี่มันสอตเอะเลยตัดแสบใส่ใสฟจ้าสูรมันดี บีแบบตรมอะไรตัวนี้ตับตกอ่ะบีนี่น้อยนุ๊อันนี้สีองค์มันองค์มันนี่ก็เห็นเลยแปลงมืดงามเนาะ เลยมีดโอเคจุ๊ๆเลยวันนี้นะนี่อิ่แล้วกคุณดีเหาอันโค่นี่แล้วนะครับตอนี้นี่ได้คลิปโอ้ไปรอจังนพอพอแล้ว จนขึงหมอนคอนอยเดแ๋ยวมันจุกๆอย่างน้วัทบีเด็กทุกคนอันนี้นะจะแสบเลี่ย

เขาไปตัดเศไปเลยเนาะคือวหเสียไปเชือดกาน่าพักโบ้จุกม่เชอให้เลยดยิดต้มอ้โหงามเลยเนาะหอมไงปี๊หอมซอยกับกลือหนุดเอ็มมาโ่้ยนะมาโม้ นต้กงอัว่อมนอย่างไรอยเสแล้วเราก็ได้อดเอาอ้าอ่าอันนี้ซิมาถูกอันในถัดดินเลยคนน่าเสปเหตุใส em> ่เล็ดแง่งคอแหบคอแหบเออคอแหบ่าคอแหบไปเลยม่ต้องเห็นแหละเนาะ เป็นเม็ดเป็นเม็ดมันจะแสบเนาะตัดกึกรเลยปิ้เลยปิ้งเลยงเลยวันนี้จุกจุเลยพีเนาะเนื้อเน้เน้นกินกินแบบคักเวย้น่นี่ ก็มันเย็นก็พอดีล้วเอาปิ้งกอืมต่ออาหานกะปิ้งเปอืมเบตาแสบเลย พักเน้นๆมือนนี้นะจะบอกว่าพักหลายพร้อมๆเลยพักเอมเมนเลือกธรรมดาได้พักเทานะพักยาุพักอันนเอาเอยูนส่วนเอาสวนเขาได้พักนีมพอมๆมวันนี้ สอมายังดีเอาไอยนด้าะสามถุงเลยใส่จานถุงหดอ่เป็นไปไมนคือแมงเมีเอาอันทุกอย่างนั่นก็ดีเลยที่ร้านจะได้สูตรืองนีมาได้เลยมีฮอโปะเลยอ๋อ หมดได้แล้วนะทุกคนเลยใ่อหตงนั้นน่ะอาปากัดอืม่าเอกขขงเฮามาหนี่

ตัวงเจียดเลยป้าไปจะแซ่บเลยวัวทาบีหอมมีม้วนสเป็ดนูกอะไรลูกอ่ไรเ้าวะเอยกามท่นึงอร่อยล้ามนะ

มันมันเนาะจะกลมมันได้จะกลมันได้กลมมัน้กมันห่อห่อสะตีบเข้าไอีน้วทำเหา้ะสิบเก้าสิบเจ็ด เาิเก mm. oh, uhm. ้าเแล้ว่เก้าแล้วค่ะเก้ามดขอน่้แม่เด็กน้อยเดียวนะเก้าแล้วดินสามไหมจัดอีวากรต้นใหญ่กระตักกระโดดขั่นตอนดีเ็นเ่มอีหมดเก็นปันเดียวกับหลานจ้ามดอันไปซื้อโบซีมาดิ

โคสกีมักแล้วหนูด้วยหนูด้วยหนูหาด้วยวะใช่ผมโคตจะหาแล้โอ้อไรเ่ยเยอะทำไปกินเลยได้ตัวเล็กเป็ด mm ัดยอย่ามากินเยนี่เจยเมนูเป็ดต้มตีน

คนที่สองคือน้องคนที่สองคนทีสองแก่น้าโอยเก็บเก็บไปไหมน้ำกรองหรือน้ำลายอะไรเหรอ

ีเห mm ็นเลิศเลยนะเหนเลเป็นน้ำบ่น้ำอกินใลลักษณะกินเลดแตกน้บ่ดีเบิ่งเพิ Kristen ่นะกินเพิ Jae ่นกินมันกินเพิ่นกินมันบ่้าาเบิ่งเดียวยวมันหมด กไจดูป้ามเป็ดเยบนหัวเป้าแาเอาาเคยกินแต่คนจกเดี๋ยวขอโตกินข้าวก่อนเ่อแม่ยันมือกองหิวข้าวไงเฮยละนี่